สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับ ชานันท์มวยหูครับ อยากเข้ากลุ่มฝั่งมวยหู รู้ข้อมูล ชี้ตัวเล่นเน้นกำไรนะครับ ก็กดใต้คอมเมนต์หรือใต้หน้าช่องได้เลยนะครับ มาสรุปครับสี่คู่นะครับสี่คู่ ที่ชอบนะครับคู่แรกผมชอบเสมอสิงห์ครับลูกเจ้าพ่อหลวงพระวังนะครับหน้าเสือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนคู่สองนี่ชอบไปที่เดชพานุครับสอพงษ์อมรได้ใหญ่ได้ความขยัน ชอบที่ความใหญ่ความขยันมวยเข่า ส่วนคู่สามนี่ชอบที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับมวยแพ้มากินไปครึ่งคอแล้วนะครับแต่ว่าโดนศอกแพ้น็อกนะครับก็หน้าวัดที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ส่วนคู่เอกนำรายการครับมองไปที่คู่แก้มืออีกครั้งนะครับผมมองว่าเก้าล้านสจแดนระยองน่าจะ ล้าง ล้างตานะครับเอาชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้นะครับมาโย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 กับผมนะครับโดยเฉพาะช่องเจ็ดช่องเจ็ดของเรานะครับกินมา ห้าอาทิตย์แล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่เกมการชกบนเวทีนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าพบกับผมใหม่ครับพบกับผมแล้วก็ทีมงานใหม่ชานันท์มวยหัวใจนั้นมวยไทยออนไลน์ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ